เปลี่ยนที่นอนครับแต่จู่ๆครับความคิดก็ต้องจบลงครับเมื่อเสื้อผ้าที่แกแขวนไว้ ก็ค่อยๆถูกแหวกออกครับ ใบหน้าของชายชราคนหนึ่ง ค่อยๆโผล่ลงมาจากข้างบนครับตอนนั้นเองพี่แกทำอะไรไม่ถูกแล้วครับได้แต่สวดมนต์ซ้ำๆวนไปวนมาครับแกก็สวดมนต์นะครับว่านะโมตัสสะนะโมตัสสะนะโมตัสสะพร้อมกับหลับตาปีครับจนผ่านไปได้สักพักหนึ่งครับก็มีเสียงกระซิบที่ข้างหูแกครับว่า แล้วภควโตหายไปไหนล่ะไอ้หนู เท่านั้นแหละครับตัวของรุ่นพี่นั้นสติแตกเลยครับแล้วก็วิ่งออกจากห้องทันทีเลยครับโอ้ยนี่แค่คนแรกนะครับก็ยังหลอนขนาดนี้ครับไม่คิดเลยนะครับว่าคนต่อไปเนี่ย
ตายโห้งรถมาร์ก
จะหลอนได้ขนาดไหนครับคราวนี้ถึงคิวของรุ่นพี่คนที่2แล้วครับรุ่นพี่คนนี้ก็เล่าถึงเรื่องราวที่เขาพบเจอหญิงสาวในห้องน้ำชายครับวันนั้นเนี่ยเป็นช่วงซัมเมอร์ครับของปีที่แล้วตัวของรุ่นพี่คนนี้นะครับติดศูนย์อยู่แกก็เลยต้องมาเรียนซัมเมอร์ครับในช่วงนั้นเนี่ยคนน้อยมากๆหอในเนี่ยดูเงียบแล้วก็วังเวงครับเย็นวันหนึ่งครับแกได้ยินเสียงไก่ขันครับไก่ตัวนี้มันดันขันตอน6
มาแต่ไหนสู้นะ
โมงเย็นครับเป็นเสียงไก่ขันสลับกับเสียงหมาหอนกันระงมเลยครับ ตอนนั้นเองเนี่ยแกก็แปลกใจอยู่อย่างหนึ่งครับว่า วันนั้นเป็นวันที่มืดเร็วมาก6 โมงเย็นปกติแล้วจะไม่มืดขนาดนี้แต่เย็นวันนั้นมืดสนิทเลยครับ แกเองก็กินข้าวอยู่ที่ใต้หอครับแล้วก็ขึ้นไปบนห้องตามปกติ โดยที่เสียงหมาหอนนั้นก็ยังคงดังไม่หยุดครับจนหัวค่ำครับแกทำธุระเสร็จแล้วก็เตรียมจะอาบน้ำครับก็หยิบผ้าเช็ดตัวหยิบเครื่องอาบน้ำต่างๆเดินไปที่ห้องน้ำครับตอนนั้นครับแกบอกว่าห้องข้างๆเนี่ยมีเสียงเหมือนคนอาบน้ำอยู่แกก็เลยอุ่นใจครับอาบได้สักพักหนึ่งครับ ก็ได้ยินเสียงกรีดร้องครับแต่คราวนี้เป็นเสียงผู้หญิงครับที่กรีดร้องแบบกรีดร้องทรมานมากแกก็เลยตกใจครับเฮ้ย นี่มันห้องน้ำชายนะแล้วผู้หญิงเข้ามาได้ยังไงวะมีใครเป็นอะไรหรือเปล่าแกก็เลยรีบนุ่งผ้าเช็ดตัวแล้วก็ออกมาดูครับ แล้วก็เปิดประตูห้องข้างๆครับ ภาพแรกที่แกเห็นคือ เป็นผู้หญิงครับเป็นผู้หญิงในชุดนักศึกษา